อัตราส่วนในการเพาะกล้านะครับ ดิน8ส่วนนะครับ8ส่วนเอาง่ายๆก็คือ8คู่ถัง ดิน8คู่ถังข้าว1คู่ถัง นะครับดินที่ใช้ เป็นดินแห้งๆนะครับผม ดินแห้งที่ร่อนละเอียดแล้วนะครับนี่ ดินในพื้นที่ตามหัวไร่ปลายนาตามสวนนะครับไปขุดมาแล้วก็มาร่อนให้ละเอียดนะครับผมถาดเพาะกล้านะครับถาดเพาะกล้าของเฮานะครับ ใน1ถาดมี434หลุมนะครับผมหาซื้อได้ตามร้านเกษตรนะครับร้านเกษตรภัณฑ์หรือร้านอุปกรณ์เกษตรนะครับ ถ้าร้านอุปกรณ์เกษตรไม่มีให้ไปดูในออนไลน์นะครับผมไปดูได้เลยนะครับ เทลงไป ดิน1ครับ2 3 4 5 6 7 คู่สุดท้ายนะครับคู่ที่8ปานเอาเต็มบ้างไม่เต็มบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผม ประมาณนี้ เขาเรียกว่าอัตราส่วน8ต่อ1นะครับ8ก็คือดิน8ข้าว1นะครับ ดินกับเมล็ดพันธุ์ข้าวคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผสมเหมือนเท่าผสมปูนก่อสร้างเลยนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการ ผสมดินและพันธุ์ข้าวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมมาถึงขั้นตอนการนำอัตราส่วนทั้งหมดที่เราผสมนะครับ เทลงไป พี่น้องครับนี่ แล้วก็ใช้มื
อย่าข่มแป้นแรง
อลูบ นะครับ ข้าวและดินนะครับจะลงไปโดยอัตโนมัตินะครับลงทุกหลุมแต่จะเฉลี่ย อยู่ที่ประมาณ5 ถึง 7เมล็ด มันจะลง10ลง11ลง12ก็สร้างมันครับนะครับบางหลุมก็จะมี4บางหลุมก็จะมี5บางหลุมก็จะมี6มี7ก็บ่เป็นหยังครับผม ขอให้มีข้าวขอให้มีเมล็ดข้าวงอกนะครับผม นะ มันจะเกิด ทุกหลุมหรือไม่ทุกหลุมก็บ่เป็นหยังครับสร้างมัน นะครับเพราะว่าในหนึ่งถาดมันมีตั้ง434หลุม นะครับมันก็จะเกิด บ่ต่ำกว่า420หรือ425นะครับ หลุมประมาณนี้นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆนะครับบ่ให้นกกินล้อมดีๆนะครับอัตราการงอกก็จะดี แต่ก็อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ข้าวของเฮานำนี่แล้วเห็นบ่หนึ่งถาด สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านสวนโฮมฮัก channel ครับ มื้อนี้บ่าวเอ๋จะพาทุกท่านมาเบิ่งวิธีการเพาะกล้าในถาดหลุมอีกเช่นเคยแต่มื้อนี้นะครับผมบ่าวเอ๋จะเพาะกล้าข้าวเหนียวดำนะครับหรือว่าข้าวเหนียวก่ำเมล็ดของเขานี่จะเป็น สีดำสีม่วงนะครับผม นะครับเปลือกเป็นสีม่วงนะครับผมนี่เอากล้องมาดูใกล้ๆนี่ครับเปลือกจะเป็นสีนี่นะครับผม แต่ลำต้นและใบของเขาจะมีสีเขียวเหมือนข้าวทั่วไปนะครับ เมล็ดข้างในก็จะมีสีม่วงเดี๋ยวแกะให้เบิ่งมือบ่าวเอ๋ก็งามงาม มือหลอกนี่นะครับ เม็ดของเขาจะเป็นแบบนี้นี่เห็นปะ มีสีดำแบบนี้นะครับผม นะครับ อัตราส่วนในการเพาะกล้านะครับ ดิน8ส่วนนะครับ8ส่วน เอาง่ายๆก็คือ8คู่ถัง ดิน8คู่ถังข้าว1คู่ถัง นะครับ ดินที่ใช้นะครับตากล้องมาเบิ่งทั้งทีครับ ดินที่ใช้นะครับ เป็นดินแห้งๆเป็นดินแห้งๆนะครับ ผม ดินแห้งที่ร่อนละเอียดแล้วนะครับ นี่ ดินในพื้นที่ตามหัวไร่ปลายนาตามสวนนะครับ ไปขุดมาแล้วก็มาร่อนให้ละเอียดนะครับ ผม จะใช้ดิน8คู่ถัง แล้วก็คำถามยอดฮิตนี่คือถาดเพาะกล้านะครับถาดเพาะกล้าของเฮานะครับ ใน1ถาดมี 434 หลุมนะครับ ผมหาซื้อได้ตามร้านเกษตรนะครับ ร้านเกษตรภัณฑ์หรือร้านอุปกรณ์เกษตรนะครับ ถ้าร้านอุปกรณ์เกษตรไม่มีให้ไปดูในออนไลน์นะครับ ผมไปดูได้เลยนะครับ แล้วก็พิจารณาเอานะครับ มา เข้าสู่วิธีการเพาะกล้านะครับ ผม เบิ่งไกลๆให้ชัดๆเลยเนอะ เขาหนึ่งคู่ถังคู่ถังนี่นะครับ ประมาณ เบอร์16ประมาณ8ลิตรหรือ10ลิตรนี่แหละ ประมาณนี้ครับ เทลงไป นี่ข้าว1ส่วนต่อไปดิน8ส่วน8คู่ถังนั่นเองครับ บ่าวเอจะบ่เน้นตัดตอนนะครับ จะเอาแบบบรรยากาศสดๆเลี้ยวๆไปเลยนะครับ
ลมก็ดีดี
ดิน 1เนี่ยเห็นบ่สังเกตเบื้องดินจะละเอียดนะครับ ละเอียดแล้วมันก็ง่ายต่อการ เพาะกล้าต่อการปฏิบัติงานของเฮานะครับ2ครับ มันก็จะปาดได้ง่าย เพาะได้ง่าย เสร็จเร็วนะครับ
รอบนี้ที่เฮาใส่เป็นคู่น้อยเพราะหยังเนาะค่ะ รอบที่แล้วที่เฮาเพาะข้าวหอมมะลิไปที่เฮาใส่เป็นคู่ใหญ่เป็นถังสี
อันนั้นเอาพอจำนวนหลาย
อันนั้นเฮาเพาะจำนวนหลายนะคะ รอบนี้เฮาเพาะข้าวก่ำเฮาสิเพาะแค่60ถาดเฮาก็เลยใส่เป็นคู่ถังน้อยแทนนะจ๊ะ
3
ถ้าเฮาใส่อัตราส่วน ข้าว1คุ ดิน8เฮาสิได้พอดีนะจ๊ะ ถึงบ่พอก็ สิขาด สิเหลือน้อย
4 5 6 7ไปคู่สุดท้ายนะครับคู่ที่8นะครับ8 5กะประมาณเอาเต็มบ้างไม่เต็มบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับผม ประมาณนี้ เขาเรียกว่าอัตราส่วน8 ต่อ 1นะครับ8ก็คือดิน 8ข้าว1นะครับ ต่อไปเราจะมาผสม คลุกเข้าให้เข้ากันนะครับดินกับข้าวนะครับ ดินกับเมล็ดพันธุ์ข้าวคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ผสมเหมือนเฮาผสมปูนก่อสร้างเลยนะครับผม เนี่ยเห็นบ่มันจะเฮ็ดได้ง่าย มันจะเฮ็ดได้ง่ายเพราะว่าดินมันละเอียดนะครับผม แต่ถ้า บ่มีเวลามาร่อนดินให้ละเอียดเอาดินแบบใดก็ได้ครับ อย่าให้มันเป็นก้อนโคโลคิเลก็พอครับ เอาง่ายๆแต่ได้ผลนะครับผม สะดวกวิธีไหนก็ทำวิธีนั้นนะครับ บ่าวเอ๋แค่มาแนะนำนะครับวิธีการเพาะกล้าในถาดหลุมเพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจเท่านั้นนะครับผม นะครับส่วนใครไม่สะดวกมีนาเป็นร้อยๆไร่ก็ ไปจ้างรถดำนาเอาหรือไม่ก็ทำนาหว่านไป นะครับ อันนี้เหมาะสำหรับทำ ข้าวไปกินเองทำนาน้อยๆนะครับ เน้น ความ ประณีตนะครับความสวยงามแล้วก็จัดการง่ายแล้วก็เก็บเมล็ดพันธุ์ ไว้ปลูกต่อในปีต่อไปนะครับ เนี่ย พูดไปทำงานไปก็เหนื่อยนะครับ <laughs> หอบเลย นะครับผมเนี่ยเขามันจะอยู่ด้านล่างอยู่เขาก็ต้องผสม หลายๆรอบแน่จักน้อยนะครับผม ปกติเขาจะเอาดินลงก่อนแล้วเอาเขาไว้บนนะครับ แต่นี่ บ่าวเอเทเขาใส่คุมาก่อนก็เลยต้องเอาเขาลงก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนอัตราส่วน ดิน8เขา1นะครับ แต่อยู่ที่ภาชนะของเฮานะครับว่าเป็น ถังหน่อยหรือถังใหญ่นะครับเนาะ ก็ แล้วแต่นำว่าเฮาจะเพาะ เอาไว้สำหรับทำนากี่ไร่กี่ไร่นะครับ อันนี้สูตรนี้นะครับอัตราส่วน ประมาณนี้สัดส่วนนี้บ่าวเอเพาะสำหรับทำนา3งานไม่ถึงไร่นะครับ3งานประมาณ60ถาด50 ถึง 60ถาดนะครับ แต่ถ้าดำเป็นแถวนะครับ60ถาดนี่เหลือเฟือ ได้1ไร่เกิน1ไร่นะครับแต่ถ้าไปทำหน้ายุ่นนะครับ ก็อยู่ที่ระยะห่างในการโยนนะครับบางคนมักโยนมักทำหน้าที่ ดำทีโยนที บางคนโยนห่างๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ ถัวเฉลี่ยไปนะครับประมาณไร่ละ70 ถึง 80 ถาดนะครับ ถ้าทำ1ไร่ อันนี้3งานนะครับก็ลดจำนวนลง จาก80ก็เหลือแค่60ถาดนะครับประมาณนี้ครับ บ่าวเอ๋ทำมาแล้วปีที่4แล้วนะครับผม สำหรับการเพาะกล้าในถาดหลุมนะครับเนาะ บางคนก็จะบอกว่ามันถี่ไปไหม ข้าวมันลงในเมล็ดข้าวมันลงในหลุมเยอะเกินไปไหมอันนั้นไม่ใช่ปัญหานะครับผม ปัญหาขอให้มันงอกขอให้มันเกิดแค่นั้นนะครับเราค่อยไปเว้นระยะห่างที่แปลงนาเอา นะครับ แต่ถ้ามันไม่เกิดมันไม่งอกนั่นแหละคือปัญหานะครับ บางคนมักดำห่างๆบ่อยากให้เขาเกิดนะ ครับเพิ่นกะติ มาว่าใส่เมล็ดเขาเยอะเกินไปอันนั้นก็อยู่ที่ความพอใจของเรานะครับเฮามักดำหน้าห่างหรือมักดำหน้าที ในตุ่มหนึ่งในเบ้าหนึ่งในหลุมหนึ่งเฮาอยากให้เขามันลงไปจักเม็ด เฮาก็กำหนดเอานะครับ อัตราส่วนนี้อาจจะไม่ตายตัวนะครับไม่ใช่สูตรตายตัวสามารถปรับเพิ่มเติมหรือลดจำนวนอย่างใดอย่างหนึ่งลงก็ได้ สามารถเพิ่มข้าวหรือลดข้าวสามารถเพิ่มดินหรือลดดินลงก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ที่ความพอใจนะครับพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับการ ผสมดินและพันธุ์ข้าวนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับต่อไป เราจะทำการ นะครับเพาะลงในถาดปาดลงในถาดแล้วนะครับ มาถึงขั้นตอนการนำอัตราส่วนทั้งหมดที่เราผสมนะครับ เทลงไป พี่น้องครับนี่ แล้วก็ใช้มื
อย่าคมแป้นเฮีย
อลูบ นะครับ ข้าวและดินนะครับจะลงไปโดยอัตโนมัตินะครับลงทุกหลุมแต่จะเฉลี่ย อยู่ที่ประมาณ5 ถึง 7 เมล็ด มันจะลง10ลง11ลง12ก็สร้างมันครับนะครับบางหลุมก็จะมี4บางหลุมก็จะมี5บางหลุมก็จะมี6มี7ก็บ่เป็นหยังครับผม ขอให้มีข้าวขอให้มีเมล็ดข้าวงอกนะครับผม นะ มันจะเกิด ทุกหลุมหรือไม่ทุกหลุมก็บ่เป็นหยังครับสร้างมัน นะครับเพราะว่าในหนึ่งถาดมันมีตั้ง434หลุม นะครับมันก็จะเกิด บ่ต่ำกว่า420หรือ425นะครับ หลุมประมาณนี้นะครับ ถ้าเฮาเฮ็ดดีๆนะครับบ่ให้นกกินล้อมดีๆนะครับอัตราการงอกก็จะดี แต่ก็อยู่ที่เมล็ดพันธุ์ข้าวของเฮานำนี่แล้วเห็นบ่หนึ่งถาด หนึ่งถาดเสร็จไป นะครับถาดต่อไป
เออ
ถาดต่อไปก็เฮ็ด เหมือนเดิม ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะเสร็จ ดินมันก็แห้งแน่จังหน่อยถ้าลุ่มๆแบบนี้ มันก็จะฟุ้งกระจายนะครับง่ายเป็นธรรมดา นะครับ ถ้าจะให้ดีนะครับให้ดินซุ่มๆจักหน่อย มีความชื้นจักนิดนึงนะครับ มีความชื้นนิดหน่อยนะครับ ชื้นจักประมาณ 20-30% ประมาณนี้ บางคนก็บอกว่าใส่ไม้กระดานไม้บรรทัดหรือ ใส่เกียงนะครับ ก็แล้วแต่ความถนัดนะครับบ่าวเอ๋ถนัดมือก็ใส่มือแบบนี้นะครับมันสัมผัสด้วยมือนะครับมันเฮ็ดง่ายรู้สึกว่ามันง่ายถ้าใส่เกียงนะครับผม ก็เหมาะสำหรับคนที่ถนัดใส่เกียงมีอันใดก็ใส่อันนั้นบ่าวเอ๋บ่มีเกียงก็ใส่มือนี่ละง่ายๆลูกทุ่งลูกทุ่งนะครับอย่าไปเฮ็ดให้มันยาก นี่ทำนี่นะครับ นี่เอามาว่าง นี่นะครับ เอามาว่างใส่ถุงปุ๋ยถุงกระสอบแบบนี้เพื่อหยังเพื่อเวลา เขาว่างเป็นสั้นๆนี่ประมาณ10 ถึง 20 ถาดเท่ากับจะยกไป2คน เอาไปว่างไว้นะครับมันก็จะง่ายขึ้นจากเมื่อก่อนคลิปก่อนๆนั้นในปีที่แล้วเนาะยกไปทีละถาดแบบนั้น100 ถาดก็ย่างไป100 รอบนะครับอันนี้100 ถาดย่าง10 รอบก็พอนะครับหรือ5 รอบก็พอนะครับผม ประมาณนี้เดี๋ยว สาธิตให้เบิ่งอีกจัก1ถาดนะครับ แล้วบัดนี้ก็จะ ขอหยุดคลิปไว้นะครับ จะไปให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับตอนเฮาว่างเลี้ยงในถาดเนาะครับเนาะ EP นี้จะยาวแน่เด้อครับพี่น้องเด้อนะครับ อยากให้เห็นนะครับทุกขั้นตอนนะครับผม นี่ ข้าวกับดินเมล็ดข้าวกับดินที่เฮาผสมไว้ ก็จะลงไปอยู่ในนี่ทุกหลุม นะครับนี่เห็นบ่ใส่มือเลยถนัดมือ นะปาดออก อันนี้ที่เห็นว่าเปียกๆก็คือถาดเฮาล้างมาใหม่ๆเนาะถาดยังล้างมาใหม่ๆแล้วก็ตากยังไม่แห้ง เอาแค่สะเด็ดน้ำสะเด็ดน้ำก็พอ นะครับ ส่วนว่าเฮาปาดลงไปแล้วมันยังมีดินค้างอยู่ในนี่ก็สร้างครับเวลาเฮารดน้ำไปมันยุบลงครับพี่น้องอย่าไปซีเรียส ไม่ต้องซีเรียสนะครับเอาง่ายๆง่ายๆเฮ็ดให้ง่ายก็ง่ายเฮ็ดให้ยากก็ยาก เพราะฉะนั้นเฮาเฮ็ดไว้ให้ง่ายๆดีที่สุด ทำง่ายๆแต่ไม่มักง่ายนะครับพี่น้องครับ นี่ ง่ายๆแต่ได้ผลพี่น้องครับหลังจากที่เฮาเพาะกล้าลงนะครับในถาดหลุมแล้วนะครับนำส่วนผสมทั้งดินและข้าวลงมาในถาดหลุมแล้วนะครับจะว่างเป็นกองเป็นตั้งนะครับโดยที่เฮาจะใส่กระสอบข้าวนะครับผมกระสอบข้าวว่างไว้ข้างล่างหรือกระสอบปุ๋ยเนาะว่างไว้ข้างล่างเพื่อเวลาเฮายกนะครับมันจะได้ง่ายนะครับผม ตั้งหนึ่งก็จะมี20ถาดนะครับมีอยู่3ตั้งก็60ถาดดินอยู่นี่คือสิประมาณ1คุถังนะครับผม นะครับ1คู่ถังมันจะ60ถาดแต่ถ้า มันอยู่นี่10ประมาณ10เนาะ10ก็สิเป็น70ถาดได้1ไร่ครับผม อัตราส่วนดิน8คู่ถังข้าว1คู่ถังจะได้1ไร่เลยนะครับ70กว่าถาดนะครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งสถานที่ที่เราจะวางถาดกล้า นะครับสถานที่จะเป็นสถานที่ตรงนี้นะครับข้างบนจะเป็นผ้าสแลนคลุม นะครับเพื่อพรางแสงแดดแล้วก็ ป้องกันนกบ่ให้นกเขามาจิกมากวนนะครับนี่ตรงนี้นะครับจะวางตรงนี้ ส่วนตรงนี้จะเป็นข้าวดอพิกุลข้าวเหนียวดอพิกุล นะครับอันนี้อายุกล้า23วันแล้วนะครับสามารถนำลงไปปักดำได้แล้วนะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ30เซน นะครับ25-30เซนอันนี้คือพร้อมที่จะปักดำแล้วนะครับผม นี่เห็นบ่งามบ่ครับพี่น้อง อันนี้คือข้าวเหนียวดอพิกุลนะครับเป็นข้าวต้นเตี้ยนะครับ ส่วนตรงนี้เราจะวางถาดกล้า ข้าวเหนียวก่ำนะครับข้าวก่ำใบเขียวนะครับนี่ มีหญ้าแน่หยังแน่บ่เป็นหยังครับนะครับมีหินมีหยังกับเกลี่ยเกลี่ยออกนะครับผมอย่าให้มันโคโลกิเลแห้งนะครับอย่าให้มัน เวลาเฮาว่างมันจะบ่โคโลคิเลเนาะก็เคลียร์ออกนิดๆน้อยๆก็สามารถว่างได้แล้วนะครับมา สาวยุ้ยเฮาไปเอา ถาดกล้ามาว่างกันเลยครับ ถ่ายกล่องมา นี่มาถ่ายบ่ มันสิเรียงคนละอัน เรียงคนละมุม ก็จะเรียงในคนเดียวที่จับกล่องขึ้นมาเลย นี่แหละครับพี่น้องวางแบบนี้แหละนะครับวางแบบง่ายๆนะครับขอแค่เฮาเคลียร์สถานที่ไปแล้วมันก็วางบ่ยากครับ
หม้องขอบในเราบ่ต้องเอาแนวเต็งก็ได้หรอวะ
ก็ต้องเต็งกันเลย ฟัง เอาผนังเขียววางทับ
นี่จะเป็นที่เราเพาะไว้รุ่นแรกจะเป็นข้าวเหนียว
ไว้ท้ายแล้วล่ะ วางไปเลยนะครับ เฮ็ดให้ง่ายก็ง่ายเฮ็ดให้ยากมันก็ยาก
ให้มันไปติดเสาเลยก็ได้
ยามรดน้ำเด้
เราก็หดแต่หัวทางแต่งก็ เดสายเขาถ้าคุณเอา ย้านบ่พอ
เสียเสียเสียงเสียงอะไร
ได้อีกบ่หนึ่ง
บ่พอดีจังว่างอีก
2 4 6 8 10เอาได้
ครับผมพี่น้องครับหลังจากที่เฮาว่างถาดนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเฮาก็จะทำการ คลุมด้วยผ้าแยงเขียวหรือว่าผ้าล้านตากเขาเนาะครับเนาะผ้ามุ้งสีฟ้าเนาะเอามาคลุมไว้เพื่อป้องกันเวลาเฮารดน้ำหรือว่าเวลามีฝนตกลงมานะครับเมล็ดข้าวกับดินอยู่ในถาดจะได้บ่กระเด็นออกจากถาดหลุมนะครับผม บางท่านนะครับเพิ่นก็สงสัยว่าเมื่อเวลารดน้ำนะครับ เมล็ดข้าวจะกระเด็นออกบ่นะครับคำตอบก็คือถ้าเฮาคลุมด้วยผ้าสแลนหรือผ้ามุ้งตากข้าวผ้ามุ้งสีฟ้าเฮานี่ผ้าดังผ้าล้านเฮานี่เอามาคลุมแล้วก็รดน้ำบ่เป็นหยังครับบ่กระเด็นครับแล้วก็ฝนตกมาแห้งทำใดก็บ่กระเด็นนะครับผมแต่ถ้าเฮาไว้แบบ เปื่อยๆบ่ได้คลุมอีหยังเลยแบบนี้นะครับฝนตกมารดน้ำ หรือฝนตกคอยตกแห้งก็สร้างนะครับผมกระเด็นออกนะครับผม ทั้งดินทั้งเม็ดข้าวกระเด็นออกนะครับ นี่ประมาณนี้ครับทั้งหมด63ถาดนะครับผม เหลืออยู่พุ่นเดี๋ยวจะไปหาหม่องว่างนะครับเพราะว่า หม่องว่างถาดเฮาเต็มพิกัดแล้วนะครับว่างได้แค่นี้นะครับผม นี่ครับคือผ้าล้านตัวนี้นะครับที่จะมาคลุมแปลงเพาะกล้าของเฮานะครับก่อนที่จะทำการรดน้ำนะครับเดี๋ยวขอเวลาคลุมแปลงเพาะกล้าแป๊บนึงครับ
นี่เราก็สิปกไปแล้วเรียบร้อย
ครับผมหลังจากเข้าคลุมผ้า สีฟ้าแล้วเนาะครับเนาะผ้าล้านตากเขาเอามาคลุมด้านบนแล้วแบบนี้นะครับผ้ามุ้งเขียวผ้าแงงนะครับผมคลุมไว้แล้วเราก็ทำการรดน้ำนะครับด้วยวิธีการเปิดสายยางนะครับเปิดก๊อกซุบสายยางใส่แล้วก็มาใส่ฝักบัวแบบนี้ นี่นะครับแต่สาวอยู่เอาฝักบัวมาให้พี่น้องเขาเบิ่งแน่นี่ฝักบัวแบบนี้นะครับซุบที่ปลายสายยางเพื่อจะรดน้ำให้มันเป็นฝอยๆครับ ถ้าบ่มีเขาก็ใส่มือบีบเอาให้มันเป็นฝอยๆ นะครับก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะครับผม รดน้ำให้เปียกให้ชุ่มนะครับ ถ้าอากาศแห้งๆนะครับแดดแห้งๆฝนบ่ตกนะครับก็รดน้ำ3เวลาเช้ากลางวันเย็นนะครับ แต่ถ้ามีสแลนคุ้มด้านบนแบบนี้ก็รดน้ำแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นก็พอครับเพราะว่าแดดมันบ่ได้ โดนแผงเพาะกล้าเฮาโดยตรงนะครับบ่ได้โดนแผงกล้าโดยตรงเพราะว่ามันมีสแลนกรองแสงอยู่นะครับผม นะครับก็รดน้ำนะครับผมให้ชุ่มนะครับ เช้าเย็นก็เพียงพอนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเพาะกล้าในถาดหลุมของเรา นะครับฝากพี่น้องนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวเอ๋บ้านสวนโฮมฮัก channel ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยครับเด้อสำหรับคลิปนี้นะครับขอลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ